มาจาก อำเภอหนองหาน ก็สิแล่นไปทาง อำเภอพิบูลรักษ์อำเภอเพ็ญ เลี้ยวซ้ายนี่เข้าไปบ้านโคก สำราญ บ้านโคกสำราญนะครับ ตำบลดอนหายโศก ที่เขาไป บ้าน อย่างนอกนะบ้านโนนสำราญ บ้านโนนสำราญอยู่ข้างหน้านะครับ เลี้ยวจะออกจากเส้นทาง อำเภอเพ็ญหนองหาน มาจากทาง บ้านซอยข้าว โอ้บ้านโคกสำราญมันโนนสำราญ บ้านโคกสำราญนะครับ บ้านโคกสำราญ ออกมาจาก บ้าน ซอยข้าว เป็นทางจากซอยข้าวจะไป อำเภอเพ็ญ อำเภอพิบูลรักษ์นี่ครับ ก็เลี้ยวซ้ายก็มาบ้านโคกสำราญ บ้านโคกสำราญก็สิไปเลี้ยวซ้ายไป ข้างบ้าน กั้งโนนสะอาดอีกเดือนหนึงเนี่ย นี่เขามาฮอด บ้านโคกสำราญแล้วครับ ฮอดแยกข้างหน้าก็ สิไป บ้าน กั้งโนนสะอาด แม่ แล้วตัดหน้าเรื่องเด็ก มันสิเลี้ยวเนี่ยแหละ กันเลี้ยวไปทางขวามือออกไปทางบ้านนนกอยครับ ตรงไปกับบ้าน หนอง เลี้ยวซ้ายก็ที่ ไปบ้านกั้งโนนสะอาด ออกจากบ้านโนนสำราญไปกั้งโนนสะอาดก็9 กิโล 9 กิโลนะครับ9 กิโลบ่ไกลครับแล่นแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว ออกจากบ้านกั้งโนนสะอาดก็ สิไปเข้า ออกจากบ้านโคกสำราญ สิไปเข้าบ้านกั้งครับ จากบ้านโคกสำราญก็ไปบ้านกั้งก็ประมาณ9 กิโล 9 กิโลก็แล่นแป๊บเดียวครับ เหลืออยู่8 กิโล เหลือ8 กิโลจะถึงบ้านกั้ง โนนสะอาด เพิ่นก็กำลังดำนากันอยู่ ด้านซ้ายมือเพิ่นก็ดำนาอยู่ครับ ลักทายเพิ่น อ๋อมันฮอดแล้วเธอนะ ฮอดแล้ว โอ้ยบ่ถึง9 กิโลดอก9 กิโลต้องออกไปถนนใหญ่อันป้ายผิดฮอดแล้ว ฮอดบ้านกั้งโนนสะอาดแล้ว ถึงแล้วนะบ้านกั้งโนนสะอาด ผมก็จะไปเลี้ยวขวาข้างหน้านี่ เลี้ยวขวาข้างหน้านะครับเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาออกจากบ้านกั้งโนนสะอาดแล้วก็สิไปเข้า บ้านดอนหายโศกต่อ บ้านกั้ง หนองเต่านี่ไปหนองเต่า หนองเต่าดอนหายโศก สัญลักษณ์จากบ้านกั้งดอนหายโศก เส้นทางนี้ก็จะมีต้นตาลข้างทางครับ มีต้นตาลข้างทางนะครับจากบ้านกั้งโนนสะอาด จะไปบ้านดอนหายโศก อากาศจะมืดครึ้ม อากาศเย็นอากาศบ่ร้อนมื้อนี้ อากาศเย็นสบายสบาย ช่วงหน้าฝนน้ำข้างทางก็เต็มเลย น้ำข้างทางเต็มเลยครับ คนกำลังทำนากัน ฤดูการทำนา ข้างทางก็ ต้นข้าวเขียวขจีนะครับ ดูต้นข้าวนะครับทุ่งนา ข้าวเขียว มุ่งหน้าเข้าสู่บ้านดอนหายโศก ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ออกมาจากเส้นทาง หนองหาน ที่บุญรักษ์อำเภอเพ็ญ ก็มาเลี้ยวออกจากบ้านซอยพร้าว ก็มาเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านโคกสำราญ ออกจากโคกสำราญก็มาเลี้ยว ซ้ายอีก ก็มาฮอดบ้านกั้งโนนสะอาด ฮอดบ้านกั้งโนนสะอาดก็เลี้ยวขวา เข้ามา บ้านหนองเต่าดอนหายโศก นี่เข้าแล้วครับ เข้าไปบ้านหนองเต่าดอนหายโศกแล้วครับ บ้าน ดอนหายโศกมันก็ มีวัดดอนหายโศกเนี่ยครับวัดป่า เห็นป้ายหมู่บ้านข้างหน้าพุ่นแล้วอันนี้ก็เป็น บริหารส่วนตำบลดอนหายโศก นี่ป้ายยินดี บ้านดอนหายโศกหมู่8ตำบลดอนหายโศก มาแล้วครับ ถึงแล้วนะบ้านดอนหายโศกถึงแล้วครับบ้านดอนหายโศก อันนี้ก็เป็นวัดป่า วัดป่าดอนหายโศกวัดป่า ด้านขวาก็เป็นโรงเรียน บ้านดอนหายโศก ด้านขวา เป็นโรงพยาบาล เสริมสุขภาพ ด้านขวา ในโรงเรียนเพิ่นอยู่ข้างหน้าด้านขวามือครับ โรงเรียนบ้านดอนหายโศก นี่คือโรงเรียน บ้านดอนหายโศกนะครับ ภายในหมู่บ้านของด้านขวามือครับ ออกจากบ้านดอนหายโศกก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ บ้านนาอุดมนะครับ วันนี้ก็จะเข้าไป บ้านนาอุดมครับ บ้านดอนหายโศกก็เป็นตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ข้างหน้าก็เป็นบ้านนาอุดม บ้านนาอุดมก็คือตำบลดอนหายโศก ขวามือข้างหน้าก็จะมีทางเลี้ยวเข้าไปบ้านหนองค้อ ด้านขวามือ จะมีทางเลี้ยวเข้าไป บ้านหนองค้อนะครับด้านขวามือ ออกจากบ้านดอนหายโศก นั่นแหละทางที่รถเลี้ยวไป รถก็เลี้ยวเข้าไปบ้านหนองค้อครับ รถเก๋งคันข้างหน้า ทางเลี้ยวเข้าไปบ้านหนองค้อนะครับ นี่ครับทางเลี้ยวเข้าบ้านหนองค้อ ตรงไปที่ไปเข้า บ้านนาอุดม บ้านใกล้ๆกันครับบ้านว่าไกลบ้านว่าห่างกัน ห่างกันประมาณ3 โล 2 โลเนี่ยครับ3 โลกว่า4 โลห่างกัน ถึงแล้วบ้านนาอุดม ฮอดแล้วครับบ้านนาอุดม บ้านนาอุดมแต่ก่อนเพิ่นก็ชื่อว่า บ้านคำบก เพิ่นก็มาเปลี่ยนชื่อใหม่ว่า บ้านนาอุดม ก็สิไปเลี้ยวซ้าย ข้างหน้าออกไปทางโรงเรียน ออกไปทางโรงเรียนบ้านนาอุดม บ้านนาอุดม ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ถึงแล้วบ้านนาอุดม เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย แล้วก็ไปเลี้ยวขวาอีกที โอ้นกพดนกพด เลี้ยวขวาข้างหน้า ฮอดแล้วครับ ฮอดบ้านนาอุดมแล้ว นี่ก็คือโรงเรียนของบ้านนาอุดม ถึงแล้วนะบ้านนาอุดม ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะออกไป บ้านดงคำเลี้ยวขวาออกไป บ้านว่านตรงไปก็บ้านสามพร้าวนะครับ